เวลามาทะเลต้องตื่นแต่เช้า
ต้องพยายามตื่นแต่เช้า
อ่าฮะ
นะเราอุตส่าห์มาทะเลแล้ว
ง่วงนอนนะเมื่อคืนร้องเพลงดึก
ไม่เป็นไรเราก็ต้องตื่นแต่เช้าขึ้นมาดูทะเลดูท้องฟ้าดูน้ำทะเลดูเรือดูอะไรต่างๆ
ค่ะ
เพราะบนท้องฟ้าเนี่ย
อ่าฮะ
มันจะเปลี่ยนสีเนี่ยทุกๆประมาณสัก15 วินาทีมันจะเปลี่ยนตลอด ท้องฟ้าเนี่ยจะมีเกิดความงาม
ใช่
พระระหว่างพระอาทิตย์ขึ้น
วันก่อนที่ไปหาดเจ้าสำราญกับลุงอ่ะแป๊บเดียวพระอาทิตย์หายไปละ
ใช่ไหม หายเวลามันจะเปลี่ยนตลอดเวลาแล้วจะความงามที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าเนี่ยมันจะมีตลอด มันจะมีความสวยงามตลอดเห็นไหม
ใช่ดูสีอะค่ะ
เห็นไหม มันจะเริ่มฟ้ามันจะเริ่มเปิดแล้วตอนนี้
นี่ อาจารย์พัก เห็นสีส
ฟ้ามันเริ่มเปิด้นั่นน่ะนั่นน่ะ
มๆตรงนั้นไหม
แถวนั้นถ้าวันนี้ไม่มีเมฆจริงๆแล้ว
วิธีการเขียนรูป
ตรงนั้นพระอาทิตย์มันจะเริ่มขึ้นมานะ
เนี่ย
เราสามารถจับไอ้ความงามเนี่ยเราจับได้ตลอด
แต่ถ้าเกิดวิธีการเขียนรูปเนี่ยสีแสงอะที่แหลมมาตรงนั้นน่ะมันก็ไม่งามมากนะถ้าเวลาเขียนรูปเรา
เวลาเขียนจริงๆแล้วเราต้องลงสีอ่อนแถวนั้นก่อนไง
เราจะต้องทำยังไงดี อ่าฮะ
เป็นสีส้มเหลืองเนี่ยตรงนั้นน่ะมีสีลูกส้มเหลืองใช่ไหม
นี่พูดถึงสีอะไรคะ สีน้ำมัน
สีน้ำมันสีทุกสีได้หมดเลยเพราะในทุกสีมันจะมีไม่ว่าจะเป็นสีน้ำมันสีอะคริลิกสีน้ำ
อ๋อฮะ
เธอลงสิ่งที่เป็นสว่างนั้นมาก่อน
แต่ถ้าสีช็อกก็ไม่ได้นะสีช็อกต้องอ่อนทับแก่
ได้ ก็อ่อนอ่อนอ่อนแล้วทับแก่ไง ไม่เธอเว้ย
เฮ้ยสีช็อกต้องแก่ก่อนแล้วเอาอ่อนทับ
ไม่
แต่
ได้สองเวอร์ชันนะ
อ๋อเหรอคะ
สีชอล์กไม่จำเป็นว่าจะต้องว่า เธอจะเขียนอาแก่แล้วมันทับอ่อน
ค่ะ
เธอสามารถที่จะเขียนอ่อนแล้วแก่ทับก็ได้แล้วเอาไม่เอามือถูให้มัน
แล้วขูดออก
soft มันไง
อ๋อ
เอานิ้วอะเวลาเอานิ้วอะถูเนี่ยได้หมดไงแล้วมันจะสวยงามใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยคือบางครั้งเนี่ยถ้าบางคนเนี่ยที่ไม่เป็นเนี่ย สีชอล์กเนี่ยไปเอาแก่ แล้วไปทับอ่อนทีบางคนที่มันไม่ชำนาญแล้วมันจะกลายเป็นตุ่นไป
ค่ะ
ใช่ไหมได้หมดเห็นไหม